I dare you to
ดีจ้า สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาแกงเห็ดนะคะทุกคน แกงเลียงเห็ดเนาะ ป้านุชได้เห็ด <coughs> อันนี้เห็ด แกงเห็ดรวมเลยนะทุกคน วันนี้ได้เห็ด เห็ดแม่มดที่เขากินได้นะคะทุกคน ป้านุชเอามาลองแกงเลียงกินดูเนาะทุกคนค่ะ แล้วก็เอามารวมกับเห็ดทักนะคะทุกคน ได้มาก็มารวมกันเนาะทุกคน แกงรวมไปเลยเนาะทุกคนค่ะ แกงเลียงเนาะ เนี่ยใส่ปลาร้าด้วยนะคะทุกคนค่ะ หม้อน้อยๆนะ อันนี้ก็คันตะแรนะคะทุกคน เห็ดปีนี้นะคะทุกคนค่ะ เดือนมิถุนาเนาะ เห็ดเดือนมิถุนา พ.ศ. 2567 นะคะ เห็ดเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน ออกก่อน ทุกปีนะทุกคนจ๋า ป้านุชเอาเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดแม่มดที่กินได้นะคะทุกคน มันมีสองอย่างนะคะทุกคนค่ะ สองอย่างมันมีอย่างมีพิษแรงกินไม่ได้นะ กินแล้วตายนะทุกคน มันมีเห็ดเหมือนอะเห็ดคู่อะ อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งเลือดทุกคนเห็ดผึ้งเลือดหรือว่าเห็ดแม่มดนั่นแหละทุกคน แล้วมันจะไม่เหมือนกันไง ข้างใต้ตั้งใต้หมวกอะมันจะแดงไงทุกคนมันอยู่ใต้หมวกอะมันจะสีแดง แต่อีกอย่างมันเป็นพิษอะมันจะสีเหลืองทุกคนค่ะ กินไม่ได้นะคะนั่นเป็นพิษเนาะ อันนี้เราก็ต้องเคี่ยวให้นานนะคะทุกคนต้มให้นานเนาะ ประมาณ 20-30 นาทีนะป้านุชต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทน้ำล้างนะ แล้วก็เอามาแกงเลียงนะทุกคนนี่ หอมมากเลยทุกคน นี่ อีวันก่อนโน้นได้มาดอกหนึ่งป้านุชก็ลองกินดูนะไม่เป็นไรเนาะทุกคนวันนี้ได้มาอีก2ดอก แล้วก็เอาทัก เห็ดหนังไก่อะทุกคน ทักคันตะแรนะทุกคน ป้านุชก็มาแกงรวมกันเนาะ อันนู้นของคันตะแร แฟนป้านุชเขาก็จะทำแบบนี้นะทุกคนค่ะ เขาจะทอดหมูก่อนเนาะแล้วเขาจะทำอาหารไทยกับฝรั่งก็จะทานรวมๆกันนะทุกคน อันนี้ของฝรั่ง แต่ป้านุชก็ทานได้นะทุกคน อันนี้ นี่ของป้านุช ป้านุชทำก็ทานคนเดียวไงทุกคนแฟนไม่นะแฟนไม่ทานด้วยเนาะ เนี่ยเดือดคลักคลักคลักเลยทุกคนค่ะ เดือดคลัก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 เลยเนาะ นี่ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วย ป้านุชไม่ได้ใส่พริกอะไรเลยนะคะใส่พริกคือพริกตำปลาร้าสับอะทุกคนปลาสับใส่ลงไปเลยเนาะ ก็ปรุงเครื่องได้เลยทุกคนโอ้อร่อยใส่ใบนางรักด้วยนะ ใส่ใบนางรักด้วยนะคะผักอีตั๋วทุกคน นี่สีสันของเห็ด ผึ้งเลือดเนาะทุกคนผึ้งเลือดเนาะหรือว่าเห็ดแม่มดเลือดอ่ะ อย่างนี้กินได้ไงอย่างที่กินไม่ได้ก็มีนะอย่า กินและศึกษาให้ดีนะคะทุกคนขาศึกษาให้ดีเนาะว่าเห็ดไหนกินได้ไม่ได้นะทุกคน อันป้านุชของป้านุชเอาเลือกมาแบบ ไม่เอาแบบมีพิษมาไงมีพิษป้านุชก็ไม่เข้าใกล้ไงกลัว <laughs> อันนี้เอามาชิมดูมันเยอะเดี๋ยวมันจะออกเยอะทุกคนป้านุชก็เลยอยากจะลองดูไง เขากินกันเนาะเราก็ต้องตามเขานะทุกคนขาตามเขาไปนะ เขากินอะไรก็กินอันนั้นตามเขาไปทุกคนขาเพื่อนๆ YouTube อ่ะ ป้านุชเข้าไปดูไงเข้าไปดูแล้วเขาก็กินกันนะไม่เห็นก็เป็นไรเลยทุกคน ป้านุชก็เลยเอามาแกงเลียงนะทุกคนขาเนี่ย ก็ต้มให้เขาสุกอ่ะทุกคนต้มนานๆนะประมาณครึ่งชั่วโมง อย่าไปไว้ เวลาน้อยนะก็ทำให้มันสุกอะเนาะอย่าไปกินดิบ ทำสุกแล้วก็โอเคได้ <laughs> อ้าวเดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยว ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายแกงเลียงเห็ด ผึ้งเลือดนะคะทุกคนแซ่บๆยั่วๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ เห็ดปีแรกเนาะได้มาแล้วนะเห็ดปีแรกนะเนี่ย ได้มาแล้ว
I dare you to fix me.